สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่ 30 นะคะ พี่น้องคะ วันที่ 30 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะข้ามโขงด้วยค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากคนน้ำพองค่ะ พี่น้องคะแนวทางของคนน้ำพองมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะ พี่น้องคะงวดวันศุกร์บ่เข้าแต่ว่าเข้ามื้อวันพุธนะคะ วันพุธเข้าวันศุกร์บ่เข้านะคะมื้อนี้ติดตามต่อมื้อวันจันทร์ที่1นะคะพี่น้องแนวทางของคนน้ำพองข้ามโขงในคลิปนี้นะคะ จัดชุดเต็มมาให้เลยค่ะพี่น้องคะพร้อมตัววงกลมตัวเน้นตัวย้ำนะคะเอาแนวทางของคนน้ำพองในคลิปนี้นะคะข้ามโขงสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะคนน้ำพองค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
จ้ามาถามข้ามโขงดิค่ะ
ครับผมได้ครับ
จ้า <laughs> เอาเลยนะคะ
ครับเอาเลยก็ได้ครับ
จ้า
ครับเรียน2กับ3
เด่น2กับ3ค่ะ
นี่27
27ค่ะ
28
28ค่ะ
29
29ค่ะ
12
12ค่ะ
24
24ค่ะ
25
25ค่ะ
32
32ค่ะ
37
37ค่ะ
39
39ค่ะ
13
ค่ะ
43
ค่ะ
35
ค่ะ
วงกลม
ค่ะ
27
27ค่ะ
28
28ค่ะ
24
24ค่ะ
25
25ค่ะ
23
ค่ะ
37
37ค่ะ
43
43ค่ะ
35
35ค่ะ
ครับมีแค่นี้แหละ
เอ้า มื้อนี้ชุดนี้มันคือหลายขึ้นกว่าเก่านี่
ส่งหลายกว่าเก่าอยู่ <laughs> เขียนเปลือก
12 หรือว่า ทุกเที่ยนี่บ่ได้เอาชุดเต็มให้มันก็เลยเข้าชุดเต็มบ่คะหรือว่าจั่งใดคะ
งานอันนี้มันชุดเต็มเด้
โอ้ทุกงวดทุกเทื่อนี่ บ่ได้เอาชุดเต็มให้
แมน
ผลปรากฏว่ามันเข้าชุดเต็มบ่รึใดคะ
กะ เบิ่งกันไปลองเบิ่งก่อน
อ๋อค่ะ
ถ้าเทียมเดินดีกะ เดี๋ยวแบบนี้ละ
ค่ะ
สูตรนี้ละ
อันนี้สูตรนี้สูตรใหม่บ่คะนี่
บ่สูตรเก่าล่ะเพียงแต่ว่าเพิ่ม
เพิ่มขึ้นมาเนาะ
ตัว ขึ้นมา ครับ
ปกติมันสิมี7หาง
6หาง7หาง8หางนี่ละ
โอ้ค่ะค่ะ ก็ได้ลองเพิ่มขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันมีตัวเด่น2ตัวเนาะค่ะ
อันนี้มันมา แมน
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับมีแค่นี้แหละครับ
ได้ค่ะเอาขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากคนน้ำพองนะคะแนวทางข้ามโขงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงจากคนน้ำพองนะคะมื้อนี้คนน้ำพองเล่าเด่นไปที่2กับ3ค่ะพี่น้องคะเด่น2กับ3นะคะจับคู่มี2 7 2 8 2 9 1 2 2 4 2 5 3 2 3 7 3 9 1 3 4 3แล้วก็3 5นะคะคนน้ำพองเราเน้นไปที่2 7 2 8 2 4 2 5 3 2 3 7 4 3แล้วก็35นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ชุดเต็มไปเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คนน้ำพองเราให้ชุดเต็มมานะคะเราบ่ได้ตัดออกนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของคนน้ำพองค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะมื้อวันที่28บ่เข้านะคะพี่น้องคะมื้อวันที่26เข้าอยู่นะคะพี่น้องคะ วันที่26เข้าวันที่28บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากคนน้ำพองค่ะข้ามโขง นะคะพี่น้องคะข้ามโขงค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะแรงนี้แนวทางจากคนน้ำพองเด้อค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคนน้ำพองค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารนะคะ จากทางรายการเนาะค่ะ พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอา พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใด อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้อากาศทางอุดรบ้านเบิ่งแล้วรวยบ่หนาวนะคะ พี่น้องคะ ขณะนี้นะคะ 24 องศาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี้ส่ำนี้ กับบ่หนาวคือกัน มื้อวาน 21 องศาเนาะ มื้อนี้ 24 องศา อุ่นขึ้น แล้วก็มียุง ยุงก็หลายเด้อนี่ มื้อนี้พี่น้อง พอแต่ว่าฮ้อนขึ้นมานี่ก็ยุงแล้วเด้พี่น้อง ยุงน้อยๆนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่ามื้อยามมื้อเช้าก็สิ อากาศก็สิเริ่มเย็นอยู่จักหน่อย มื้อเช้านี่ 13 องศาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ 13 องศานะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าขณะนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ อุณหภูมิอยู่ที่ 24 องศา พี่น้อง ก็อุ่นขึ้นมาอยู่ดอกพี่น้องคะ มื้อคืนนี่ห่มผ้าห่ม ผ้าห่มนวมพี่น้อง ผ้าห่มนวม ห่มสามผืนเนาะ ตอนแรกทุกมื้อนี่แอดสิห่มสองผืนนะ บัดนี้รู้สึกว่ามันเย็นซะเด้ มื้อคืนนี่ จั่งใส่ถุงเท้า เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง คลิปนี้เว้าให้เต็มเวลานั่นล่ะพี่น้องคะ เพิ่นเว้า เพิ่นสัมภาษณ์ 3 นาทีเนาะ แอดก็สิเว้าต่ออีก 5 นาที ให้คลิปเต็ม 8 นาทีเนาะ ก็สิเว้าให้พี่น้องฟัง พ่อแม่พี่น้องสิว่า เอ้ย เบิ่งแล้วรวยจั่งแม่นเว้าอีหยังซั้นเด้ สิเว้าสู่ฟังให้มันเต็มเนาะ แอดก็บ่รู้ว่าสิหาอันใดมาเว้าสู่ฟังอะนะพี่น้องคะ ก็เว้าเรื่องมื้อคืนเนาะ มื้อคืนแอดห่มผ้าสามผืนพี่น้องคะ ตื่นขึ้นมา โอ้ย ทั้งปวดหลังปวดแอว ผ้ามันหนักพี่น้อง มันอุ่นอยู่ดอกค่ะ ตอนนอนนี่ทั้งอุ่น มื้อคืนนี่ใส่ถุงเท้านอนพร้อมเด้ ใส่ถุงเท้านอน แล้วผ้าสามผืน ลุกขึ้นมา โอ้โห รู้สึกว่าเจ็บโตเจ็บแอวไปหมด มันหนัก ผ้าห่มมันหนักนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็เลยเอาไปตากแดดละ มื้อนี้กะว่าสินอนห่มสองผืนพอ สามผืนบ่ไหว โอ้ย ลุกขึ้นมา จนสิลุกบ่ไหวพี่น้อง มันปวดแอวแฮง ปวดแอวแล้วก็ปวดไหล่ปวดอิหยังไปนะ พ่อแม่พี่น้องครับ ผ้าห่มมันผืนหนักเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอาไปตากแดดซั้นนี่พี่น้องคะ ตากแดดแล้วก็พับไว้ มันก็สิได้อัน เก็บความร้อนเอาไว้ซั้นนี่พี่น้อง หั่นละ พ่อแม่พี่น้องคะ เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้ออื่นจั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้มีโชคไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นรัฐบาลไทยกับข้ามโขงมาจ๊ะเอ๋กันพอดีเนาะค่ะเนาะ ให้ได้ทั้งสองอย่างเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ให้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา คลิปนี้ก็ครบเวลาแล้วพี่น้อง แล้วก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ